ได้เวลาสนุกกับศาสตร์มายากลที่น้องๆชื่นชอบนะครับกับพี่มิ้ว Magic ครับสวัสดีครับพี่มิ้วครับ
สวัสดีครับ
พี่มิ้ว
สวัสดีครับครับ
พี่ใส่สูทใส่อะไรที่ดูดูภูมิฐาน
เอาผมผมผมชอบพี่เขาครับ
พี่เขา
เออครับพี่ตูนพี่ตูนครับพี่ตูน
ใคร อ๋อพี่ตูน
ครับผมพี่ตูน
บอดี้สแลม
ไม่ครับพี่ตูนน้องป้าแป๊ดนะครับผมชอบพี่ตูนเขาแต่งตัวอย่างนี้ผมชอบมากครับ
โอเคเล่นเล่นกลเลยเล่นกลเล่นกลเลย
คนที่ผมจะสอนวันนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ซุปครับ
นี่กลสอนวันนี้นะครับ
ถูกต้องครับการ์ดสลับสีครับพี่
การสลับสี
ง่ายๆเลยครับเปิดให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวหาว่าแอบเปลี่ยนสีนะครับสีเขียวนะครับปิดเอาไว้นะครับอันนี้สีเขียวนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อีกใบหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็สีเขียวใช่ไหมครับแล้วเราก็เอามาวางเอาไว้นะครับ
สีเขียว ครับ
อันนี้สองใบนี้ก็เป็นสีแดง
สีแดงสองใบสีเขียวสองใบ
ดูนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ เฮ้ย
พี่มิ้ว
ครับ
พี่มิ้วด้วยความเคารพนะผมรู้จักนักมายากลมาหลายคน
ครับ ครับ
เป็นยี่สิบปีเลยเนี่ย
ครับพี่
ไม่มีใครเสกที่สง่าเท่าพี่เลย
อ้าวนี่
ช่วยเปลี่ยนได้ไหม
ได้ได้ได้
เสียงมันแบบว่า
เฮ้ย เฮ้ยงั้นนี่นะเข้าใจไหมไอพี่มันบอกผมเปลี่ยนแล้วอันเมื่อกี้สีอะไรนะครับสีเขียวนะครับนี่เลยครับกลายเป็นสีแดงแล้วนี่กลายเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ
เนี่ย สีเขียว โอ้
นี่
เพราะไอ้ท่าเสก
เฮ้ยเมื่อกี้นะครับพี่
อันนี้เลย
ใช่
อธิบาย
สอนเลยนะครับอ่านี่ครับพี่ซุปครับก็คือต้องเรียงกันอย่างนี้เลย
เล่นยังไงฮะ ครับ
สีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดเข้ามาอย่างนี้นะครับวิธี
ครับผม คือคือ การ์ดพลังหรือว่าการ์ดที่น้องๆจะเล่นเนี่ยนั่นหมายความว่าสีที่เราจะหลอกคือสีนี้แต่สีที่จะวางคือสีนี้
ใช่ ใช่ครับผม
ต้องเรียงแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าโอเค
อ่านะครับแล้ววิธีเล่นนะครับ
ครับ
เราก็คือ นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ใบทั้งหมดสี่ใบใช่ไหมครับแล้วก็เอานิ้วก้อยนะครับ
สองสามสี่ ครับ ครับ
ล็อกไว้นิดเดียวนะครับเพื่อที่เราจะเปิดสองใบ
ครับ ขอขอเป็นนิ้วโป้งได้ไหมบางคนไม่ชอบนิ้วโป้งไม่
นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งเราก็เอานิ้วโป้งล็อกไว้นะครับเขาจะเห็นนะครับพี่เราก็จะนิ้วก้อยล็อกไว้อย่างนี้ดีกว่าหรือถ้าไม่ถนัดเรานิ้วก้อยอีกข้างล็อกก็ได้
โอเคได้ครับ โอเคข้างเดิมข้างเดิม
นะครับ ข้างเดียวกันนะครับก็คือเปิดมาสองใบอย่างนี้ครับพี่ซุปครับนี่เห็นไหมครับ
ข้างเดิมครับ ครับ เออ
เขาจะเข้าใจว่าตรงนี้เป็นสีเขียวแต่ที่จริงแล้วข้างหลังเรามีสีแดงซ่อนอยู่
ครับใช่ นี่คือใบบนครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้สีเขียวนะครับแล้วเราก็ปิดลงไปอย่างนี้ปุ๊บคราวนี้เราหยิบไปปุ๊บเพื่อนจะเข้าใจว่าเนี่ยสีเขียว
ปึ๊บ สีเขียวแต่จริงๆไม่ใช่
สีแดงอ่าแล้วก็วางไป
สีแดงเราวางอ่านี่บอกสีเขียวหนึ่งใบ
ครับผมอ่าคราวนี้ใบที่สองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราดึงใบบนขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
แล้วหยิบมาหมดเลย
อ่า
สามใบเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
ปุ๊บสีเขียว
จะเป็นสีเขียวแต่จริงๆไม่ใช่ละ
ใช่ครับแล้วก็คว่ำลงมาปุ๊บ
ก็เป็นสี
แล้วเขาจะเข้าใจแล้วว่าเราเอาสีเขียววางที่จริงมันสีแดงนะครับแล้วก็วางลงไปปุ๊บคราวนี้ไอ้สองใบนี้ก็เป็นสีเขียวแล้ว
แต่จริงๆเป็นสีแดง แล้วก็วางสีเขียว ปึ๊บ ครับก็วาง
แล้วก็แต่เขาเข้าใจว่าเป็นสีแดงนะครับแล้วก็วางลงไป
ใช่ วางลงไป
แล้วก็เสกครับพี่
อันนี้ยาก
ช่วงนี้สำคัญ
อันนี้ยากที่สุดเพราะว่า
สำคัญมากๆนะครับน้องสำคัญมากๆใช่
นี่นี่ยังไม่เสร็จนะครับกลเราจะสำเร็จต้องสิ่งนี้เลย
ต้องเสกครับ
พร้อมครับน้องๆครับ
ดึงกางเกงขึ้นก่อนครับพี่ครับเพื่อความถนัดนะครับ
ดึงแกงขึ้นก่อนดึงแกงขึ้นก่อน แล้วก็เสกด้วยพลังจิตทั้งปวง
แล้วก็ ทำท่าพี่ตูนก่อนนะครับ เห็นไหมครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนสี
เด็กทั้งประเทศเราอนาคตของชาติเราต้องทำท่านี้เหรอครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
พี่มิ้วผมขอเปลี่ยนสักนิด
แล้วอย่าเอาทำไมนักมายากลต้องแบบเออปิ๊งไม่ใช่จะทำอะไรก็เราต้องเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
เฮ้ยเออคราวนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ครับผม
ผมว่าไม่ทำมันก็เปลี่ยน <laughs> มันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว
<laughs> อ่านะครับ
ก็จะเป็นสลับสีกันอ่า
ถูกต้องครับนี่เลย
กลนี้มีชื่อว่า
การ์ดสลับสีครับ
เฮ้ยตอนแรกชื่อนี้เปล่า
ใช่ครับ
แน่ใจนะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
จริงเปล่า
พี่ซุปจำได้ไหมผมพูดว่าอะไรตอนแรกผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
พี่จำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าพี่มิ้วเก่งขอบคุณมากครับพี่มิ้ว
ครับผม
Magic ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ